สวัสดีค่ะ KK Kanchana เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้เนื่องในวันเกิดนะคะ เนื่องในวันเกิดวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ของ เค เค นะคะ เป็นวันเกิดนะคะ ก็มาเลี้ยงนะคะเพื่อนๆเลี้ยงฉลอง มีดอกไม้ดอกนึงนะคะ ไม่ทราบจะวางไว้ตรงไหนนะคะเพื่อนๆก็วันนี้นะคะมาชวนเพื่อนๆนะคะ กินข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะเพื่อนๆเนื่องในโอกาสวันเกิดนะคะของ เค เค เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยอร่อยข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยอร่อยกินหมดไหมนะคะเนื่องในวันเกิดของ เค เค นะคะ วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ เป็นวันเกิดครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีบริบูรณ์ค่ะเพื่อนๆก็เลยนะคะ นี่คือเค้กวันเกิดนะคะของ เค เค นะคะ เป็นเค้กวันเกิดนะคะ birthday cake นะคะ ใช้ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นนะคะ ต้องปักเทียนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เพราะว่า เค เค จะนะคะถ่ายรูปก่อนนะคะ จะไม่ปักเทียนนะคะ อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ มากินกันได้เลยจ้า มีมะม่วงนะคะ ประดับเอาไว้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ นี่จะนำนะคะไปฝากนะคะ พี่สาวกับพี่ชายนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็นะคะ มะม่วงซื้อต่างหากนะคะ สองกิโลนำไปฝากพี่สาวกับพี่ชายนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ คนละครึ่งกิโลค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็สร้างบรรยากาศนะคะเพื่อนๆสร้างบรรยากาศ สร้างบรรยากาศนะคะ ให้มีข้าวเหนียวเยอะ ให้มีมะม่วงเยอะๆนะคะเพื่อนๆดีไหมนะคะ แบบนี้ดีไหมนะคะ ก็เดี๋ยวจะนะคะร้องเพลงวันเกิดนะคะ ด้วยกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีดอกไม้นั่นคือดอกไม้ของฉันเหรอมองไม่เห็นเลย นี่คือดอกไม้ของฉันเหรอโอเคนะคะเพื่อนๆมาร้องเพลงนะคะ Happy birthday to me. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to me.
โอเค สุขสันต์วันเกิดนะคะ KK Kanchana เจ็ดแปดเก้า Channel นะคะเพื่อนๆปีนี้ ครบรอบนะคะห้าสิบสี่ปีบริบูรณ์ของ เค เค นะคะ วันเกิดทุกวันที่สิบสามเมษายนนะคะก็ปกติแล้วจะนำนะคะดอกไม้นะคะพวงมาลัยนะคะไปไหว้นะคะแม่นะแต่ปีนี้นะคะไม่มีแม่นะคะมาสามปีแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเคเคก็จะ ตักบาตรนะคะเพื่อนๆนำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะใส่บาตรนะคะไปให้แม่แล้วก็ ตักบาตร อาหารข้าวหวานนะคะเพื่อนๆวันที่ สิบสามเมษายนนะคะตอนเช้า ค่ะเพื่อนๆเรามาทานข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันค่ะเพื่อนๆนะคะ โอเคเคจะราดนะคะเพื่อน นะคะเพื่อนๆจะราด ราดน้ำกะทินะคะเพื่อนๆน้ำกะทิ น้ำกะทิก็วางข้างล่าง มาค่ะมากินด้วยกันนะจ๊ะ หิวจังเลย นะคะเพื่อนๆข้าวเหนียว ครึ่งกิโลค่ะเพื่อนๆหนามาก ช่วงนี้เพื่อนๆก็ขึ้นไลฟ์สดกันเยอะ เคเคนะคะหยอดกระปุกแล้วนะคะตรงนี้ ได้ พินเรียบร้อยตั้งนานแล้วนะคะ มาเชียสนะคะ Happy Birthday นะคะสุขสันต์วันเกิดให้กับเคเค อืม ฉลองวันเกิด อันนี้เรานำมากินโชว์ก่อนนะคะเพื่อนๆที่ ที่จะนำไป ไปถวายพระที่วัดนะคะเพื่อนๆอยู่อีกชุดหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ แซ่บมาก นำกระสอบพี่สาวคนโตครึ่งโลแล้วค่ะพี่ชายครึ่งกิโล เหนียวมะม่วงเจ้านี้ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆหอม เคเคก็ จะประดับนะคะตรงกลางด้วยข้าวเหนียว แล้วก็ ล้อมรอบด้วยมะม่วง เป็นเค้กวันเกิด แล้วก็จะใส่น้ำกะทิไว้ตรงกลางค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย เออแบบนี้ดีกว่า เกรงว่านะคะเพื่อนๆจะบังนะคะข้าวเหนียว มะม่วงสิ มันอร่อย เวลานี้เป็นเวลาสี่โมงกว่า คนจะขึ้นไลฟ์สดกันเยอะมาก แค่เคยอยากเรียนนะเพื่อนๆอย่างนี้ว่า เคเค ได้พิน เคเคได้พินนะคะพร้อมกับ สิบเหรียญแรกนะคะ ใช้ เวลานะคะในการทำ ใช้เวลาในการทำ ช่อง YouTube นะคะเพื่อน ประมาณสามเดือนนะคะประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนค่ะเพื่อนๆ ก็หลักกิโลนะคะครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วก็ หลังคาเต็ม นะคะเวลาเต็ม สี่พัน ชั่วโมงภายในสามเดือน สามถึงสี่เดือนไม่เกินสี่เดือน แล้วก็ตอนนี้ กำลังเก็บเหรียญนะคะหยอดเหรียญไปเรื่อยๆครบร้อยเหรียญ แต่หลังจากที่เคย ได้ประมาณยี่สิบเหรียญยี่สิบกว่าเหรียญ เคเคก็ไม่สบาย ก็เลยต้องชะลอทำช้าๆไปตอนนี้ค่ะเพื่อน ถ้าเราบุกทีเดียวไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไม่สบาย เค เค ก็ทำไปเรื่อยๆกันเพื่อนไม่ อยากบอกนะคะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะที่ ตอนนี้ถึงแม้ว่า หลังคาบ้านท่านอาจจะได้พันกว่าสองพันนะคะเพื่อนแต่ ชั่วโมงท่านไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นหลังคากับชั่วโมงท่านต้องมา ท่านต้องมา ไลฟ์สดเพื่อที่จะทำหลักกิโลของท่านนะคะ ให้ได้ สี่พัน ชั่วโมงนะคะภายใน หลักกิโลของ เค เค นะคะ เสร็จ ภายในเดือนเดียวนะคะเพื่อนได้ครบ สี่พัน ภายในเดือนเดียว เพราะ อ๋อหลังคาบ้าน เต็ม ทั้งหลังคาบ้านทั้งเวลานะคะก็ เป็นเสร็จนะคะสี่เดือนเต็มนะคะ สำเร็จหมดทุกอย่าง ตอนนั้นบุกมากเลยค่ะเพื่อนๆพี่จะเสร็จไวๆแต่ ปรากฏว่าไม่สบาย เพิ่งจะหาย ตอนนี้ก็ เพิ่งจะหายดีนะคะแต่ว่า ไม่กล้าบุกนะคะต้อง ทำไปเรื่อยๆ ก็ ถ้ามีเวลาก็จะ พาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลบ้างนะคะแล้วก็ช่วงนี้ เค เค ก็ อยู่ในช่วงนะคะการ ทำอาหารนะคะแนะนำการทำอาหาร กินโชว์ทำอาหารแล้วก็กินโชว์ไปด้วย ข้าวเหนียวกินเยอะไม่ได้นะคะ ข้าวเหนียวกินเยอะทำให้เกิดอาการร้อนใน มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วงอร่อย สุดยอดวันนี้อากาศร้อนมากเลยเพื่อนๆเพลีย เสิร์ฟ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  มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สิบสองนะคะพรุ่งนี้ก็จะจัด พรุ่งนี้จะจัด วันเกิดของเคเคแล้วก็ ให้น้องหมาหมาได้กินอาหารแล้วก็ แต่พอวันที่สิบสามตอนเช้าเคเคก็ จะนำ ของข้าวหวานนะคะไปถวายพระนะคะตอนเช้ามืดเลย ตอนวันเกิด ก็จะซื้อ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะไว้ตอนกลางคืน เดี๋ยวต้องไปซื้อมะม่วง เพิ่มอีก สองกิโลค่ะเพื่อน เพราะว่าอันนี้สามลูกนี่ไม่พอ ต้องซื้อมะม่วง ไปวัดนะคะประมาณ หนึ่งกิโล แล้วก็เก็บไปกินเองหนึ่งกิโล นำไปฝากพี่สาวให้พี่สาวพี่ชายนะคะคนคนละหนึ่งกิโล มะม่วงนะคะต้องกินให้หมด ข้าวเหนียวเก็บไว้กินตอนเช้าก็ได้ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆหวานฉ่ำมะม่วงนะคะข้าวเหนียว มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะหวานมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้าวเหนียวก็หวาน หวานฉ่ำหวานฉ่ำ อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพิ่งได้สิบกว่านาที มาค่ะมาด้วยกัน เหลือเชื่อนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าสิบสี่นะคะ ถึงวันเกิดวันทุกวันที่สิบสามเมษายนนะคะของทุกปีก็จะตรงกับนะคะวันมหาสงกรานต์นะคะแล้วเคเคก็เกิดในวันนี้ซึ่งเป็นวันนะคะที่ดีมากๆ เคเคเกิดเสาร์ห้านะคะเพื่อน เกิดวันเสาร์เดือนห้าเดือนห้าก็คือเดือนเมษายนนะคะ ในสมัยโบราณนะคะเดือนเมษายนนะคะเขาเรียกว่าเดือนห้า ก็คือ เสาร์ห้านั่นเองนะคะเป็นที่มาของเสาร์ห้าคนที่เกิดวันเสาร์นะคะเป็นวันที่แข็งมากๆเพราะว่าเป็นวันของ พญานาคนะคะเพื่อนๆคนวันเสาร์นี่ ดวงแข็งมาก มองไม่เห็นไหมคะเพื่อนๆสิบห้านาทีแล้ว มันเริ่มจะอิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้ เค เค ต้อง ขอจบคลิปนะคะลงเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆนะคะก็ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับ เค เค นะคะ Happy birthday to me คลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย